กินข้าวกับอะไร
สำบายดีพี่น้อง
กินข้าวกับหยัง
สบายดีทุกหม่องทุกบ่อนสบายดีทุกผู้ทุกคนพี่น้องเอ้ย
แค่นั้น
มื้อนี้น้องแคทพาฮุบหอบพี่น้อง มาฮอดหญ้าเฒ่า
อี
เบิดละบ่หมาก
บ่มี
มาเที่ยวบุญจักหน่อยแล้วก็เลยพี่น้องเอ้ย
ถามซื่อๆได้บ่ได้ซื้อมามื้อนี้ห้องบ่ได้ไปใส่
เมื่อกี้มาส่งขนม
เมื่อละบ่
เป็นตาแซ่บแท้ขนมเจ้าน่ะแม่ใหญ่
อีอันนี้
กี่อันใด
อีผ่องนี่
อ๋อเราว่าหาสู้เราว่ามาสิมาอยากของกูเรา
มาส่งขนมมึงใดนี่
เราบ่ค่อยได้ยินปานใดพี่น้อง
มานำผัวบ่เรา โอ้ยขออนุญาตหัว เราบ่จื้อ
เห็นหน้าปะว่ากับน้องอันน้องแคทมาหัวมานำผัวบ่ใช่ผัวข่อยสิมาหยังแหน
เราเห็นไกล
ชื่อแล้วคน
่ผัวข่อยไปเฮ็ดงานแล้ว
ๆ มานำผัวบ่
เห็นหูแต่น้ำมันนี่
เห็นแต่ใกล้ๆ
ผัวข่อยบ่ได้มา
มั่ว
ข่อยสิมานำเป็นหยัง ผัวลูกอยู่เฮือน
เราอั่นหูบ่ค่อยดีแหล้วพี่น้อง
จะกินข้าวกับหยังหยา
ต้องเว้าดังๆ
ก็กินแน่กินเลยกิน
โธ่
น้องแคทได้ไข่3 หน่วยบ่
อย่างไรนี่
ไข่ปรุงเอา
เฮ้ยค่าเมื่
ไข่นังกบ
ไข่ปรุง
อมึงต้องพากูแหว่บุญอีกเด้อ
แม่ซื้อหยัง
ฮะ
แม่ซื้อหยัง
แหว่เลาะบุญค่ะ
โกย
บุญนะบ่พี่น้องเอ้ยมาบุญกับน้องแคท
เฮามาในบุญนี่ มันเลาะ มาแล้วมันบ่มีหยังเลยก็เลยมาพี่เลย
เฮ้ยมึงบ่ทันได้เอาลูกมาให้เราเบิ่งจักเทื่อบ่เฮ้ย
ครับ ยัง
เออ
มันแดดมันแห้งมันอันร้อนพุ่นเลยเฮ้ย
สิปอก
เอา
เราบ่ให้ปอกอีกแล้ว
บ่กินบ่
บ่ทันอยาก
บ่กินเออบ่กินแล้วก็บ่กินหัวหน้า
มืออื่นผมก็จะ
<laughs>
กินแล้วอะไรซะบ่มื้อนี้น่ะ
กินแล้ว
โอ้ย
เราน่ะนอนในนี่บ่เฮ้ย
นอนอยู่นี่นอนอยู่นี่
ก็ กินข้าวปุ่นเขาเอามา
แล้วคือสิขึ้นได้เทิงเรือนเรานี่
ปุ่นมาให้
ขึ้นได้หั่นแหละ
ว่า
แล้วก็จับใหม่ขึ้น
มาสร้างให้ว่าแต่คันใดแนวนี้ขึ้นได้พี่น้อง
ได้นะ
อีว่า <laughs> ลูกมาใหญ่เหมือน
เราบ่ฮู้คันว่าลูกพ่อใหญ่แอน่ะเรารู้
ลูกพ่อใหญ่แอ ขีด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 
อีไดโน
ลูกพ่อใหญ่แอหั่นเด้
ลูกบักแอ
เออ
แอเพชรนี่บอก
เออ
<laughs> เราจื้อแล้วพี่น้อง
ยังบอกบักแอ
บ่ยั่งแหละ
เสียไป 7 ปีแล้ว
ไปแต่หึงแล้วบอก
ไปแต่หึงแหละ7-8 ปีแหละ
ยังไผอยู่หัน
บ่ยั่งปลาไหลก็บ่ยั่ง
ลูกมึงได้จักคน ผู้ใดเป็นหมู่นะสาธุ
โดย
อยู่ดีมีเอง
อ้ายเอื้อยน้องบ่ยั่งยังแต่หลานเหลนหลอด
ยังบ่เอาใหม่บ่
ยังบ่เอาใหม่บ่
มีผู้มักมาตันให้ผู้หักผู้แพงลูกเฮา ผู้เฮ็ดผู้สั่งหาเอาแนวนั้น
เราให้หาเอาผัวอีกแล้วปะวะ
เอาบ่พวกเล่น
มึงอยู่ผัวข่อยไปเฮ็ดงานอยู่สิมาให้เอาผัวใหม่
สแต็กมากินมา
อือ
กูก็ได้สะอ่อน
อือ
ในเฮือนนี่กูจะเหยียบอยู่เรื่อย
อ้าวผู้เฒ่าจมแล้วพี่น้อง
บักอ่อง อย่างนี้บ่เห็น
จมก็บัดเขาตอบเราเราก็บ่ได้ยินพี่น้องเอ้ย
บ่เห็นได้บ่มีเงินซื้อสแต็ก
อ้าว
เฮาบอกว่าอย่าจมให้ข้าเจ้า
เฮ้ย กูจะเหยียบคนเดียว
เอานี้ ฮะ ว่า
เหยียบกูมันอยู่น้ำนี่แหละ
ฉันบอกก็ได้ว่ามาโดนๆมาเจาะเทื่อหนึ่งก็สิเหยียบ
โอ้คันเหยียบเฮาคันเหยียบเฮาบ่ได้กินนมแหล้วคันเหยียบเฮา
จอย บ่เห็นสูบบ่เห็นสูบแล้วเงินบ่มี
เออคันเหยียบเฮาน่ะบ่ได้กินนมเนาะ สิเสียดกับบ่ได้เคี้ยว
อืม
โอ้ย
อยู่ใช้สีสิม
เฮ้ย
ไม่
เราจักปีแล้วเฮ้ยบ่แม่นสิเข้าร้อยแล้วบ่
อยู่ใช้มา
เบิดและตีชื่อมาให้มือชื่นมือหนึ่งนี่นะ
โอ้ย
ห่วย
เออเว้าดังเถอะเฮ้ย
เกี่ยวอยู่กูบาด
เออก็แม่นความลาวหั่นแหละ <chuckles>
ไม่ใช่กระดาษเพิ่นไว้
เออบรรลุสิใส่ให้เอาไว้นี่ซะก่อนบรรลุซะก่อนยังสิใส่ไว้ให้
กระตานี่เขาใส่
บ่เฮ้ยเราจักปีแหละ
พอแล้ว
ย่าเจ้าจักปีแหละ เจ้าจักปีแหละ
120 30เข้ามาแล้วอายุมันยืนสาธุพระเจ้าคุ้มครอง
สาธุอีก
บุญคุณที่พ่ออีแม่ยงเสเก่าเท่าเทหัว
อา
ลายืนได้เฮ้ย
มันหายืน เจ้าหน่อยก็ได้ป้าหีป้าก้นให้เขา
อ้าว
ไม่
จูงแล้ว
<laughs>
ว้าย
แต่
สีได้บ้านนั้นนั่น
จำบ่ได้เนาะแม่นหั้นแหละ
ไปเกี่ยวเขา ถ้า
จำบ่ได้แล้วก็เฮ็ดไปแล้ว
ป้าหีป้าก้น
ก็แม่นแหละ แต่ย่าน่ะก็ยังไปแต่
อย่าลุงกะเสียไปเท่าไรปีแล้วเนาะ
เออ สมเลาเว้าร้อยกว่าปีเด้หั้นน่ะ
กูจะ
เฒ่าจนหลงทีป
เฮามาในบุญนี่เฮาเลย เฮามาในบุญนี่มันก็บ่มีแหล้วสีเสียดกับหมากนะหัวหน้า <laughs> ไปเสียสีเสียดกับหมากมาขายคันบ่ไปตลาดปักช่องพู
คันบ่เข้าในเมืองพู้นเนาะ
เออ ได้ไปพู้นแหล้วบาดนี่
โอ้ย ยืนเด้อพี่น้องเอ้ยผู้เฒ่า แต่ก็หาเบิ่งยากเลยแหละ
เจ้าบอกขนม
บ่หันแล้วเหมียนกินค่ะเขาซื้อมาให้แล้วหันแล้วเอาไว้กินโอ้ยมาหาอยากแบ่งอีก
โอ้รถเขานี่จะเป็นแล่นทัน
ลูกหลานกับบ่มี
เดี๋ยว
หมาฉี่แม่มืออื่นด้วย
ให้กินขนมบ่กินก็ถูกด่าบ่
บ่มีผู้กินน้ำ
แนวนั้นแหละผู้เฒ่าพี่น้องอยากให้ลูกหลานได้กินอิหยังก็คันเขาบ่กินก็ด่าเขา
กินหยังก็กิน กินสิ่งกินป้ากับข้าตัวไอ้ทอโปรตีนพอมือ
อืม
อาบน้ำแล้วนี่
บ่ได้อาพี่แม่มเลยมาหนาว
<laughs>
คำมากขดเขานั่นนี่อ่ะ
นอนอยู่นี่ ผ้าห่มตัวเอามาให้น่ะไปใช้จังบ่ตุ้ม
อยู่บุระ
เอาไว้เทิงเรือนแล้วอะ
ตุ่มเลยก็ดอกกระเดียแท้
เอามันจังอุ่นมันนามันใหญ่ได้อันนั้นน่ะ
โอ้ย โอ้ บุญ นี่
อืม
อยู่ทึ่ง ผมกระลายอยู่ เฮือนแห่งเด็ก เขาขนเครื่องลงเฮือน แล้วเขาไปไว้ใช้แล้ว
สิได้ไปแว่บุญต่อกับน้องแคทนะพี่น้องเอ้ย
อย่าให้แม่เขา
มาแว่ย่าเฒ่าแล้ว
เขาขนลง
มาแล้วก็จมให้พัง
ปวก หนูกัด
จมแล้วโดนๆมาเทื่อแล้วก็จมผู้เฒ่าบ่ค่อยได้เงิน
เขาลง
มามื้อน่ะนอนอยู่พุ่น
พี่น้องตาก็บ่เห็นหุ่ง
นอนอยู่ลุ่มบ่ได้มามื้อน่ะหนาวลงไปอีก
พี่น้องเอ๋ยมาฮอดบุญแล้วก็อีหยังอึกกระทึกนึกน้องแล้วพี่น้องฮอดบ้านนาบ่อแหละ แม่นหยังน้อบัดนี้ ป้า
สิลงอยู่นี่
ลง นี่แหละ ตัวนี้ห้านขายเสื้อผ้า มีวงดนตรีนะพี่น้องเอ้ย วงในบ้านเขาเจ้านะ วงดนตรีอยู่ในพู้น แว่ซื้อหยังเฮ้ย
ยังมากุด
ฮะ
ห้านขายเครื่องนะยังมากุด
ยังมาอยู่ คือสิห้านขายเครื่องลายกระโดดแท้ ทางนำมักสไลเดอร์ คันพ้นบ่ตกมื้อแลงสิพาไอรินมาขี่มักสไลเดอร์ ลูกมันน้อยอยู่ ขายหน่วยอะไรเนี่ย
5,000
อันนี้เด้สะ
ไม่2,000
ซื้อลูกศิษย์มาให้ไอรินก่อนพี่น้องเอ้ย อันนี้นะหน่วยละหาหน่วยละ10 บาท
หวดแก้วได้ปะ ว่าจะคือบ่กินตอน
อีร้อยหมักสีแดง ก็เรียกว่า3ไม้หา
โอ้ได้ ไม่เท่าไดบ่ตัวใหญ่ 9 บาท โอ้ไม่10,000
ไม้ละ10,000ไม้ละ20 บาท
แยกแก้วปะ หรือบ่ใช่
แยกก็ได้
มันก็เปิด กูก็เปิด
แซงกันอยู่กับอันวงดนตรีเขาเจ้าพี่น้อง ตึมๆอยู่
ไม่เท่าไดก็เลย
อันนี้ไม้ละ2,000 กีบ ซื้อมาให้ไอรินพี่น้องเอ้ย กับอ้ายเพิ่นมักคือหยังนี่ ลูกชิ้นก็ได้พี่น้องป๊อปคอร์นก็ได้ เครื่องพวกขายเครื่องน่ะยังมาอยู่ได้
แต่ก็เมื่อบัดนี้ ฮะ อันลูกกินก็ได้ป๊อปคอร์นก็ได้แต่ก็เมื่อบ่บัด
เออได้เบิดเลย เบิดเงินหลายแล้วพ่อก็ไปหาหมอเบิดจนเป็นล้าน
โอ้ยเรื่องอยากเข้าห้านนี่
เขาไปเฮ็ดเฟอหันนี่นะเฮาบ่มีเงินซื้อเขาเจ้าเด้อ ทางเป็นโซนเสื้อผ้า
คันมีเอาแต่ก็เมื่อ
พู้ไปขี่มักสไลเดอร์พู้ให้อัน FC เบิ่ง
เฮ้ย บ่มีลูกให้พาขึ้นเขาก็บ่ให้ขึ้นนั่นแหละ
หึ คือบ่อุ้มมาสะอาตินะ
โอ้ย ขนาดก่อนเนาะพี่น้อง
ให้พาอาติมาพะโอ้ยว่า มื้อแลงคันฝนบ่ตกสิพาไอรินมาขี่หมากสไลเดอร์พี่น้อง
ไอริน อาตีติ
มาฮอดนี้ก็สิเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ได้หยังหลายดอก มาแต่หาย่าน้องแคทก็มาแวะซื้อเอาลูกชิ้นมื้อให้แล้วก็ป๊อปคอร์นมื้อให้ ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอลินนำเด้อสบายดี เอาดีๆได้ผจิแทกทางเมื่อบ่
ทางเขาเจ้าเห็นบ่
เขาเจ้าเห็นบ่แล้วแล้วสิแทกให้เขาเจ้า
แม่น มือบุญว่าซั่นเขาเฮือนได้ก็ห่อเฮือนนั่นโลดซั่นอ่ะก็ยอมแล้ว
มือบุญใส่เฮ้ย
เอาก็ถ่ายรูปมาให้อันเพิ่นเบิ่งถ่ายรูปมักสะเดอร์ มักสไลเดอร์ส่งไปให้หนู
เออ
แต่เพิ่นละว่าไปบุญน่ะห่อกับปุ้นข้าวปาดมากินน่ะเด้อว่าซั่น
<laughs> บ่ได้แวะเฮือนไผเพราะคนเพิ่นสิไปหอยใช่ดอก
ก็เลยว่าให้ไปห่ออยู่ไสอ้าวไปบุญเว้ยเขาเฮือนได้ก็ห่อเฮือนนั่น ยอมแล้วเนาะพี่น้อง บ่มี อัน บ่รู้จักไผ
บ่มีหมู่ มีแต่ก็
หมู่ก็แต่เข้าเขาเฮียก็สิบีบมาสแตงเอา
บ่ได้สนิท
ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย เฮาหลีก
ผู้บ่าวบีบแก้ใส่กับพีชเพิ่น
บ่แม่นพี่น้องเอ้ยเฮาหลีกกันสิโต๊ะคองเลยยังบีบนี่นะแต่มันหึน
โอ้ยเว้าหลายให้ก็หลายพี่น้องก็ปิดคลิปอยู่นี่แหละ <laughs> เอาสิตายแล้วนะบัด
เวียดอยู่นี่แหละ เวียดอยู่นี่แหละ คันเฮาบ่